สวัสดีครับทุกคน เช้านี้นะครับผมพาน้ำมาทำบุญนะครับที่ วัดอรัญญวาสนะครับ โลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปงนะครับ อำเภอหางดงนะครับบ้านปง ทุกคนดูครับบรรยากาศ นี่ เป็นยังไงบ้าง วันที่ 14 ถึง 16 มีนาคมนะครับ มีงานทำบุญปอยหลวงนะครับ ก็มีโอกาสแวะมา เที่ยวและทำบุญกันได้นะครับ ที่นี่สวยงามมากๆ ดูทุกคน โอ้โห ดูดิ สวยงามขนาดเลย กับวิวบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าโปร่งเลยนะครับ เย็นเลยทีเดียว นะทุกคนดูดิบรรยากาศ พระธาตุศรีเมืองปงนะครับ สวยไหมทุกคนดูดิด้านบน